สวัสดีครับ ผมชื่อแทนแทน หลายๆ คนอาจจะรู้จักผมหรือหลายๆ คนยังไม่รู้จักผม วันนี้ผมจะพาไปดูว่าหนึ่งวันของผมทำอะไรบ้าง แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตาม Instagram และ YouTube ของแทนแทนที่หน้าโปรไฟล์หลักได้เลยนะครับ ใช่แล้วครับทุกคน ทุกวันตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาเวลาหกโมงเย็น วันนี้เป็นวันพฤหัสผมก็ต้องไปโรงเรียน ผมตื่นขึ้นมาก็ทำปกติเลยครับ ล้างหน้าแปรงฟัน เนี่ยเป็นไงล่ะครับ ผมหล่อไหม เนี่ยดูความหล่อของผม ใช่ครับ ตอนเช้าคนที่นี่เขาไม่อาบน้ำครับ เพราะว่าถ้าจิตใจเราสะอาด อย่างอื่นเราก็สะอาดครับ หืม คำคมบาดใจ เปล่าหรอกครับ มันหนาว พอผมล้างหน้าแปรงฟันเสร็จผมก็เปลี่ยนชุดครับ เปลี่ยนชุดหล่อๆไปเลยครับ พอแทนแทนเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับ แทนแทนก็มาหวีผมต่อครับ แต่งตัวเสร็จแล้วเย้ เราต้องใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนนะครับ เพราะว่ากางเกงยีนเนี่ยมันทำให้เราดูเป็นคนสุภาพครับ พอเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วผมก็จะมาหาอะไรกินครับ วันนี้ผมจะทำโอวัลตินครับ ง่ายมากครับ ก็แค่เทนมใส่แก้วครับ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ ให้มันเวฟสักสองนาทีครึ่งครับ เนี่ยแหละครับวิธีการทำโอวัลตินผม ง่ายดายเหลือเกิน พอตั้งค่าเสร็จแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้เลยครับ บ๊ายบาย ระหว่างรอนะครับ ผมก็ไปปลุกวาเลนทีนครับ เราไปดูวิธีการปลุกของผมกันเลยครับ ตื่นตื่นตื่น กูบอกให้ตื่น เนี่ยแหละครับ ตื่นแน่นอน
ไปหาอะไรกินได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน
อะไรมันจะช่างเหมาะเจาะขนาดนี้ ปลุกเสร็จนมก็เสร็จพอดี เมื่อนมเสร็จแล้ว ผมจะทำอะไรต่อ รอชม Part สองได้เลยครับ